สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผมไปหมดทุกผู้ทุกคนเนาะก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งว่าภารกิจของบ่าวอ้วนนี้ก็สิได้ ช่วยทางบ่าวลีเนาะกะเกียมที่ว่าตีแบบ ที่ว่าบ่าวลีจะทอกคานทับ คานเทิงเนาะที่ว่าเกียมจะเฮ็ดหลังคาเนาะ โอเคว่าจะเป็นแบบใดเราก็ไปติดตามชมกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่ว่าเวียกเขาจะเฮ็ดช่วยบ่าวลีมื้อนี้ก็จะมีเนี่ยก็คือเราจะได้ตีแบบ ตีแบบที่ว่าจะทอกคานเทิงพ่อแม่พี่น้อง ทางทีมงานนายช่างเขาก็เจ้าก็ได้ ที่ว่าได้มัดเหล็กเรียบร้อยแล้วเนาะก็ถือว่ามื้อนี้ก็จะได้ตีแบบ ก็เจ้าก็เฮ็ดมา สองสาม มื้อแหละแต่ว่าสำหรับแบบเนาะ มื้อนี้ทางพวกเราก็บ่ได้ออกไปไส บ่ได้ไปเลาะถ่ายคลิปช่วยเหลือบ่ได้เนาะเราก็ สิบ่าวอ้วนก็สิได้อัปเดต การเฮ็ดเรือนสร้างบ้านของบ่าวลีเนาะนี่ สร้างเขาเจ้าก็เริ่ม จะเร่งมือแล้วนี่บ่าวลีก็อยู่เทิงพุ่นเนาะนี่ สร้างก็กำลังเฮ็ดหยังเนาะนี่ ตัวที่ว่าเป็นดักนั่นที่เราสิเฮ็ดเสาดังเสา ค้ำแปมันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่
ขายเต้ขายเต้คือผู้ที่ได้คือเต้ขายเด็ก
โอเคเนาะ นี่เนาะ เราจะได้ขึ้นมาถ่ายทางด้านเทิงเนาะนี่พ่อแม่พี่น้อง สร้างมันก็จะได้มัดเล็บไปเตรียมไว้เนาะ นี่ ทุกซากทุกเจียทุกมุมเนาะนี่
เอา
นี่
ไปเลย
ก็ใหญ่สมควรพี่น้องนี่
สามเมตรแปดสิบแปด เริ่มทำงาน
เอาละไหมเอาละไหม ขวดเนี้ยขวดนะ
เพิ่น อันนี้ก็คือสร้างเพิ่นก็กำลังแทกอยู่เนาะ สบายดี
เจ้าสบายดีเจ้า
แทกบ่ นี่
ไปเลย
เฮาตีแบบมื้อนี้ก็น่าจะแล้วเนาะถ้าคันถ้าว่าแล้วมื้อนี้แล้วก็
เอานั่นนะ
เฮาก็จะได้เกียมจะได้เกียมที่ว่า
หมุนกินตันเล็กให้ลุงวาง
ทอกคานเนาะพุ่นบ่าวลีเพิ่นก็กำลังเฮ็ดหยังบุ เพิ่น
สบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้องบอกไป
กำลังตีแบบเนาะพี่น้องเนาะ
กำลังวัดแทกกำลัง ตีแบบหลังจากตีแบบแล้วแล้วก็สร้างเพิ่นก็จะได้จับระดับ จับระดับของคานเนาะ หลังจากที่ว่าจับระดับแล้วแล้วก็เขาก็จะได้ เทเลยเพื่อนพี่น้อง โอเคเนาะเดี๋ยวนี้บ่อ้วนก็สิขอปิดกล้องก่อนเพราะว่า เขาก็จะช่วยกันคนละไม้ละมือเนาะหลังจากที่ว่าตีแบบแล้วแล้วก็ ว่าเวียกต่อไปเฮ็ดแบบใดบ่อ้วนก็ค่อย รีวิวให้กับท่านผู้ชมเบิ่งตื่มอีกเนาะ โอเคเนาะหลังจากที่ว่าเราตีแบบ สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วเราก็จะได้ ทอกตัวนี้เนาะ นี่ช่างเพิ่นก็กำลังจะ นิ่งเพียกที่ว่าเขาเจ้าจับระดับเนาะ หลังจากที่ว่านิ่งเพียกแล้วเขาเจ้าก็จะได้เริ่ม ปูนมาทอกใส่เนาะ นี่ พอสมควรไหมพี่น้อง นี่ เห็นบ่ล่ะเนาะ เป็นด้านนอกให้พี่น้อง อันนี้เราก็จะเริ่มเทแล้วเดี๋ยวนี้นะ นี่ พอดีเอาตีมากก็ไม่แบบก็บ่พอเนาะนี่ ยังประมาณสามคานไปพี่น้อง หนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสามคานเพราะว่ามันเปียกเราบ่พอเราก็เลยโจกไว้ก่อนเนาะเราก็เลย เอาตีแบบได้ส่ำใดก็ตีส่ำนั้นก่อนหลังจากที่ว่าตีตัวนี้มันแข็งแล้วเราก็จะได้ แค่เอาตัวนั้นออกมาก็มาใส่ตัวนี้เนาะนี่ จุดที่ว่าบ่าวอ้วนยืนอยู่นี่ยังบ่ทันได้ตีแบบเทื่อเนาะ ว่าไม้เป็นแบบเราบ่พอ นี่ก็สิได้ทอกอ้อมไปก่อนเนาะ นะพี่น้องนี่ มื้อนี้ทางบ่าวลีเพิ่นก็ได้หา ที่ว่า เป็นพี่น้อง ชาวบ้านมาช่วย เนาะเพราะว่าเราต้องใช้แรงงานหลายคน ว่ามันแม่นงาน อยู่สูงไปพี่น้องเนาะงานหนักงานอยู่สูงเนาะ ถ้าบ่ใช้หลายคนมันก็ จะบ่ทันมันเนาะ
หมดเอามาหมดตัวกันหมดโยนให้มันเลย ต้องเลือกมา สีโต๊ะคนไหนก็เป็นอย่างที่เขาจานล็อกคนนึงแล้ว
แบบเนาะเราก็จะได้ใช้แบบนี้เนาะนี่ นี่ นี่
โอ้ มึงทายางเห็นกันที่นี่ทหาร
นี่
ฮะ
ตัวนี้ก็ได้แล้วเนาะนี่
ทำอะไรทำอะไรที่หน้าไปไปหน้าไป
นี่พี่น้อง
โอ้ไปห่อลงมาเยอะ
เขาจะได้
ไหน ย่อกันไหนเนาะย่อกันไหนเนาะ
บ่าวลีจะได้เช่าโม่เขาเจ้าเนาะว่าเราจะได้เอาจักรแม่โม่เลยนี่
อย่าบดอย่าบ้านมาเลยแคมทางเลย หน้าคนนี้
นี่ แล้วก็ได้จักแต่นั้นโม่จักที่โม่เขาจะทอกใส่ปูน ใส่ ใส่อ่างเนาะใส่ซ้ำเอาจะตักขึ้นมาก็จะดึงขึ้นมาแบบนี้เลย มันจะได้ใส่มักล้อแบบนี้พี่น้องนี่ มักล้อที่ว่าเขาจะดึง ดึงคุปูนขึ้นมา เนาะนี่ โอเคพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ก็ บ่าวอ้วนก็สิได้ ปิดกล้องก่อนเพราะว่าเขาก็สิได้ลงมือเฮ็ดเวียกแล้วเนาะ แล้วบ่าวอ้วนก็ค่อย รีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นระยะๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โอเคเขาก็จะเริ่มเวียกแล้ว โอเคพ่อพี่น้องเนาะเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ได้ หลังจากที่ว่าเขาเทมาได้สักคราวแล้วเนาะ เนี่ยเขาก็จะได้เทออกหมดแล้วเลยพี่น้องเลย ละเอียดแบบนี้หมดแล้วพี่น้องเนาะนี่ เขาก็ต้องได้อาศัยคนหลายสมควรพ่อพี่น้อง นี่ ส่วนนั้นที่เขาเทมาหมดแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เขาก็จะได้เทจักเทหน่อยเดียวเนาะนี่ ก็หลายคนสมควรพ่อพี่น้อง นี่ แดดร้อนขนาดพ่อพี่น้อง เนี่ยอยู่ทางลม ก็จะมีหลายสมควรพี่น้องเขาจะได้ใส่แห้งหมกเลย นี่ ได้เห็นแบบคนนี้ไปพี่น้องเนาะ นี่ ได้สำเร็จแล้วพี่น้อง เอาสักการสักการคนละไม้ละมือ ขึ้นมาสูงสุดเลยพี่น้อง บรรยากาศ ลมก็เริ่มพัดมาเย็นดีพี่น้อง บ่าวอ้วนก็สิรีวิวภาพรวม ขอบเขตบ้าน ของบ่าวอ้วนให้เบิ่งเนาะนี่ งามอยู่พี่น้อง ฟ้าก็มืดครึ้มอยู่ใกล้สิฝน ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับการ อัปเดตเบิ่ง การสร้างเรือนของบ่าวลีเนาะก็คือขั้นตอนที่ว่าเทคานทับ หัวเสาเนาะก็เขาก็กะเกียมที่ว่าจะ ตีโครงร่างเฮ็ดหลังคาเนาะนี่ก็คือเสาด่างก็จะเป็นเสาที่เป็นแบบเฮาตั้งโครงหลังคาเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้รีวิวเรือนของบ่าวลีให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่ง ก็บ่าวอ้วนก็สิได้ รีวิวเบิ่งคร่าวๆเท่านี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากที่ว่าเขาเจ้า ได้ทอกได้แต่งโครงร่างเรียบร้อยสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนาะบ่าวอ้วนสิได้รีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกทีเนาะ สำหรับการทอกคานทับเทิงเสาเนาะ บ่าวอ้วนสิได้รีวิวท่านผู้ชมเบิ่งแต่ซ้ำนี้เนาะไว้เจอกันใหม่ ในคลิปหน้า ว่า โครงหลังคาของเรือนบ่าวลีสิออกมาสวยงามส่ำใดเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนสิได้ขอลาท่านผู้ชมส่ำนี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอขอบใจพ่อแม่พี่น้อง